ตัวนี้เป็นตัวเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้ให้ดูถึงเฟืองท้ายขนาดน้ำหนักเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายเพลาลอยนะครับ เฟืองท้ายเพลาลอย ตัวนี้จะน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็เราเอามาประกอบกำลังประกอบใส่ ล้ออยู่นะครับ ตรงนี้ ชุดนี้จะเป็นชุด เฟืองท้ายเพลาลอยต่อกับเกียร์ นะครับ เกียร์ทด ตัวนี้จะเป็นเกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow ตัวที่เราให้ดูไปหลายคลิปแล้วนะครับ part สามนะครับ ตัวนี้เกียร์ slow เจ็ดต่อสี่นะครับเจ็ดต่อสี่ต่อกับเฟืองท้ายเพลาลอยนะครับ เฟืองท้ายเพลาลอยมีชุดแหนบให้เห็นนะครับ เรากำลังเตรียมใส่รถนะครับคันนี้นะครับชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆชุดนะครับนะครับที่กำลังประกอบอยู่นะครับ ตอนนี้ทำกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ ก็ท่านที่ต้องการ อุปกรณ์เหล่านี้ก็เข้าไปดูในเว็บนะครับสั่ง pre-order บ้าง สั่งมีของอยู่แล้วบ้างนะครับก็ได้นะครับทั้งนั้นเลยนะครับตรงนี้เรามาพร้อมกับแหนบนะครับ แหนบ รับน้ำหนักได้สูงนะครับ ตัวนี้เราให้ดูหูแหนบนะครับที่เรามีอุปกรณ์มาใส่นะครับก็จะเป็นชุด ที่เป็นเพลาลอยที่มีเบรกนะครับดัมเบรกตัวนี้จะเป็นดัมเบรกแล้วก็จะมี ระบบน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะเบรกนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมประกอบแล้วแล้วก็จะขึ้นโครงนะครับตั้ง นะครับ ให้เห็นว่ามัน สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เยอะนะครับได้ถึงสามตันห้าตันเลยทีเดียวนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว เพลาธรรมดานะครับไม่ใช่เพลาลอย นะครับเป็นเพลา เอ่อเพลาต่อกับล้อโดยตรงนะครับ ตรงเพลาลอยจะไม่ได้ต่อกับล้อนะครับเพลาลอยก็คือเพลาลอยเฉยๆล้อจะหมุนอยู่กับเสื้อเพลา นะครับตรงนี้เป็นเพลาธรรมดา ก็มากับหูแหนบมากับแหนบเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เราใส่ เป็น ใส่รถแล้วนะครับเพลาข้าง ออกมานะครับจานล้อกระทะล้อก็ สี่รูร้อยนะครับ ตัวนี้สี่รูร้อยมิลนะครับ แล้วก็อยู่กับเฟืองท้ายธรรมดานะครับเฟืองท้ายที่ใช้ทำรถไฟฟ้า นะครับ เฟืองท้ายตัวนี้ต่อมาเข้าตัว เครื่องนะครับเพลากลางผ่านเพลากลาง นะครับมาเข้ากับเครื่องโดยมีตัว เกียร์ อเนกประสงค์หรือเกียร์ฝากนะครับ ตัวนี้ใช้เกียร์ฝากขนาดเล็กนะครับเกียร์ฝาก แล้วก็มีตัวจำปาตัวนี้นะครับจำปายี่สิบมิลนะครับ ด้านในนี้จะเป็น สิบเจ็ด มิลนะครับ ยี่สิบ มิลผ่านมาเป็นตัวยอยกากบาทนะครับ ผ่านเพลากลางนะครับ เพลากลางมาเข้ากับเกียร์ slow แล้วถึงจะไปต่อกับเฟืองท้ายนะครับ ตัวเกียร์ slow นี้ก็จะต่อเชื่อมนะครับ เพื่อให้เกิดแรง บิดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรียกว่า เจ็ดต่อสี่นะครับ ตัวเพลากลางหมุนสี่รอบ หมุนเจ็ดรอบ slow จะหมุนเหลือสี่รอบนะครับ ถึงจะเอามาหมุนตัวเฟืองท้ายเดือยหมูนะครับ ตัวนี้เราเอามาประกอบให้ดูนะครับ แล้วก็ ระหว่างกำลังประกอบเราก็ถ่ายทำให้ดูนะครับ ตัวนี้เราใส่ หลายอย่างนะครับ เพื่อจะทำเป็นรถบรรทุกนะครับ ตัวนี้น้ำหนักได้ประมาณหนึ่งตันถึงสองตันนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ